สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่ปุ้ย follow นะคะ วันนี้แม่ปุ้ยมาถ่ายร้านน้ำแข็งเจนีแล้วก็ขนมบ้าบินจ้า เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า เจนีจะทำน้ำแข็งใสให้ปุ้ยน่ากินน่าทานหรือบอเดี๋ยวเบิ่งนำกันจ้า เจนีตื่นมาแต่กี่โมงนี่เจนี
หนูมาขายตอน 7 โมงนี่เอง
ตื่น5 โมง
ส่งพนักงานส่งเด็กนักเรียนเสร็จแล้ว
ขยันเนาะ รวยแล้วก็ยังขยันเด้อพี่น้อง ลูกผัวก็เลี้ยงเด้อแต่ว่าอยากมาเฮ็ด คนเฮามันก็ต้องทำงานเนาะก็ซั่นมันก็เซ็งเนาะพี่น้องเนาะ บ้าบินบ้าบินบ้าบินเจนีจ้าแต่วันนี้ปุ้ยซื้อไปแล้วบ้าบินแต่ปุ้ยจะกินน้ำแข็งใสเจนีนะคะ ดูว่าเครื่อง น้ำแข็งใสเจนีมีอะไรบ้างอันนี้ขนมปังจ้า มัน ลูกชีส
เฉาก๊วยยังไม่ได้ตัดเลย
อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะเจนีนะ
ให้ตัวเองนะ
เม็ดแมงลักนะคะทุกคนเคยกินไหม เม็ดแมงลักเม็ดแมงลัก
ก็วุ้น
วุ้น วุ้น
เฉาก๊วยยังไม่ได้ตัดเลย
วุ้นเฉาก๊วยยังไม่ได้ตัดเลยทุกคนปุ้ยรอเฉาก๊วยอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูตอนเจนีทำน้ำแข็งปั่นน้ำแข็งใสให้ปุ้ยนะคะ มาแล้วจ้ะฟักทองอุ้ยไม่ใช่ <laughs> เฉาก๊วยโอ้ยเนี่ยพอเห็นดอกพี่น้องมันจะดึบเดือนดำๆเนี่ยเฉาก๊วยอ่ะ เราก็ต้องใส่เฉาก๊วยด้วยมันจะได้ครบสูตรนะคะ อันนี้เจนีกำลังเติมน้ำแดงนะคะ ร้านเจนีก็จะมีน้ำแดงน้ำเขียวนี่อุปกรณ์ของเจนีจ้ะ ขออนุญาตเจนีแล้วนะคะ ใส่น้ำแดงค่ะ ว้าว
เลยก็เฉาก๊วยนะ
เติมด้วยเฉาก๊วยนะคะพิเศษค่ะไม่ใช่พิเศษของปุ้ยนะเขาให้ตัวเองพอ
พอนะ
จ้าพอแล้ว
พิเศษเครื่อง เส้น นิ่มๆหน่อย ควันไม่ค่อยดีควัน
วัน ก็จะเติมไปอีกรอบนะคะ นี่ แบบบานๆเท่าเลยจ้ะ
ไปส่งแม่ไปบ้านฉาง
ราดอีกรอบอีกทีหนึ่งนะคะ น้ำแดงหวดหวดลงไปจ้ะภาษาบ้านปุ๋ยหวดเด้อ เจนี่บอกพูดอะไรของมึงวะ
จะอม
ถ้าลูกสาวดูจะบอกแม่แม่พูดไม่เพราะอีกแล้วนะ
แล้ว
นมราดเลยจ้า
ปลูกเยอะ
หัวใจเราอยู่ที่นมนะคะใส่นมเยอะๆค่ะ
หน้า
เดี๋ยวปุ้ยจะไปชิมให้ดูนะคะทุกคนค่ะ
ไม่ก็ต้องไปขอปู
กินตามเนาะปลูกกระจิกกระตอกกระตอกกระจิกได้ตังค์หมดอ่ะ
เดี๋ยวกินเย็นโอ้โห
พอตักน้ำนี่บอกอันนี้ไม่ใช่นะนี่กินกับน้ำเย็นตาโฟว่าน้ำปั่นอ่ะ
ใช่ไหม ใช่ นั่นนะ
หลักทฤษฎีมันใช่แต่ตอนกินมาแล้วแต่มันชอบทุกอย่าง
ทุกคนจ๋าเวลากินแล้วก็ต้องซักลงไปแบบนี้เลยจ้ะให้มันความหวานของนมจ้ะก็ตักขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็อ้าม
เอาเหลาเย็นตาโฟจาน เอาเหลา น้ำพูดหน่อย
ได้หมดเลยมันเป็นเรียนมันหัดไปจากไหน
เลือด 3 ชิ้น
เลือดชอบเลือด
นี่จ้ะ
แบบนี้ไอายฉันเก่งนะ
พิเศษเครื่อง เกาเหลาอะ พิเศษเครื่องให้ลุงไหม
ยายอ้อยบอกว่า แกยังอายอีกแล้วปุ้ยยายอ้อยบอกนี่แหละ
เก่งอ่ะ
เฉาก๊วยจ้ะ เฉาก๊วยเป็นก้อนๆเลยนะคะร้านเจนีอะค่ะ ตรงนี้10 บาท10 บาทนะคะทุกคนค่ะ มาอุดหนุนเจนีนะคะ อยู่หลังวัดหนองเกตน้อยค่ะ
อันก็เดี๋ยวความหมายนี่แหละ
ตรงอยู่กับก๋วยเตี๋ยวป้าหมายนี่แหละค่ะ แซ่บๆจ้ะอันนี้ไม่ได้เรียกว่าแซ่บๆนะ มันหวานสวีทมาก มีแต่คนขำปุ้ยทุกคนค่ะ
ว่าเราไม่กินแกงนะปอกินหอยทอดดีกว่า
เก่งอ่ะ
โอเควันนี้แม่ปุ้ยก็จบคลิปน้ำแข็งใสไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะคอยติดตามคลิปของแม่ปุ้ยเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย